สวนนี้มีสองไร่นะครับ
อันนี้สดเนี่ยค่ะกิมจูลูกสวยๆ
กิมจูลูกสวยๆนะครับ กิมจูลูกสวยๆนะครับ
สดจากสวนเลย
ครับนี่แม่เลี้ยงเยานะครับ จากชอรอเชียงรายนะครับ
จากเชียงราย
หนีน้ำท่วมมาอยู่ที่นี่นะครับ ครับ อืม นั่นไม่เลี้ยงแหม่มนะครับกำลังดูอยู่นะครับสวนนี้สนุกมากเลยครับ
กว้างขวาง
กว้างขวางครับเดินและเหนื่อยมากเลยครับ ต้องใช้ล้อนะครับ ครับกำลังเก็บอยู่นะครับ นี่นะครับ เก็บทีได้กี่กิโลครับคุณแม่เลี้ยงนอง
ฮะ
เก็บได้กี่กิโลครับ
ยังไม่รู้เลยครับ
ประมาณห้าสิบโลได้ไหมครับ ยังไม่ถึงนะก็เตียวต่อไปครับ เหนื่อยมากเลยครับ อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะครับกำลังวุ่นวายกันเก็บมากเลยนะครับ ตื่นเต้นมาก ไม่เคยเห็นสวนมาก่อนนะครับ
Happy ได้
happy มากครับ
Happy Happy
อ่า นี่สุกแล้วดูนี่ครับ
อันนี้สวย
สวยมากเลยนะครับ
โอ้สวยมาก อันนี้ก็ได้ใช่ไหม ๆ ได้ได้ดูก้นนะเออ
โอ้ได้ได้ ต้องลูกโลโตให้มันหย่อนหย่อนๆนะครับ
อะไร นี่บนสวนข้างๆ เดี๋ยวไปเก็บสวนข้างๆตัวเยอะ
ครับผม อ่าสวยมากครับ